ก็สวัสดีตอนกลางคืนกับช่องอ้ายด้าครับ มื้อนี้ก็มาสิพาพี่น้องไปแล่นว่าวนะครับ สองห้องนะครับ เมตรห้าสิบ ถอดหางนะครับ ตัวนี้เป็นสนูหัวอะคริลิกนะครับ ใบสิบสองมิลหัวอะคริลิกสิบสองมิลครับผม เดี๋ยวก่อนที่เอาติดกับวาวเดี๋ยวให้พี่น้องฟังเสียงเบิ่งครับ ตอนที่บ่ทันติดกับวาวนะครับ กับตอนขึ้นไปครับสิเป็นจั่งใดครับเดี๋ยวลองฟังเสียงเบิ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ เสียงแหลมอยู่เดะ ขึ้นไปแฮ่งสิแหลมกว่านี้ เป็นจั่งใดน้อไทบ้านสิจ่มบ่น้อ ดังดีเด้อครับพี่น้องหมุนติหลิวติหลิวเลย เดี๋ยวผมสิผูกติดกับวาวนะครับ เดี๋ยวออกไปตรงหน้านำกันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ยี่สิบสองนะครับ คืนวันเสาร์นะครับ กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดครับ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ อ่า อำเภอเมือง ตอนนี้อยู่ประมาณสองทุ่มนะครับ สองทุ่มนิดๆนะครับ มาถอดหางนะครับ เมตรห้าสิบ ไม้ไผ่นะครับ ติดผ้าลมปลอด สอดแจ้งหลายเทื่อแล้วล่ะตัวนี้ เอา เอามาแล่นใหม่อีกปีนี้ครับ สิเป็นจั่งใดติดตามชมนะครับ กับตอนนี้อ้ายด้าก็ออกมาตรงหน้าแล้วครับ กำลังสิเอาขึ้นพี่น้อง ได้ยินเสียงสนูอยู่ดวงหนึ่งอยู่ พูดครับลม เบิ่งลม เอาพี่น้อง เดี๋ยวที่เบิ่งนะตอนปลูกพุ่นละครับ ตอนแล่นที่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับเด้อ มันมืดครับ มาคนเดียวเลยครับผม ครับ ก็ปล่อยไปแล้วนะครับ วาว เชือกสายพานหนึ่งจุดสองเมตรแล้วครับ อ่า ตัวนี้อยู่ประมาณห้าขีดนะครับ ห้าขีด มันอยู่ประมาณร้อยห้าสิบเมตรเกือบสองร้อยเมตรนะครับ ผมย่านบ่พอไหมครับ เพราะว่าลมหนาวเดือน เดือน เอ่อ ก็บ่หนาวปานใดดอก แต่ว่าสิเป็นลมบนลมหนาวอยู่ เดือนกุมภาปลายปลายเดือนกุมภามัน ลมมันอยู่สูงไหมครับ ผมย้านนะตอนเช้ามัน มันลอยตกนะ เดี๋ยวเอาไปเพิ่มนี่ครับ เอาเชือกสายพานหนึ่งมิลเพิ่มเข้าไปครับ ต่อจาก ต่อมัดไปแล้วครับ มัดไปแล้วก็ต่อใส่หนึ่งจุดสองมิล เสียงสนูนะครับได้ยินบ่ ดังบ่ค่อยดีปานใดนะครับ เพราะว่าบ่ทัน ปล่อยเชือกประมาณร้อยกว่าเมตรสองร้อยเมตร บ่ทันดันลม ลมก็บ่ทันมาปานใด เดี๋ยวเอาเชือกไปต่อเพิ่มนะครับ เอายางไปนี่เอายางไปเบิ่งหม่องหม่อง ผมผูกไว้นะครับ สนู พ่อเกิดเกิดนี่ครับ บ้าน ลมบ้านมาแห้งบันได อยู่ประมาณสองทุ่มอำเภอเมืองละ สองทุ่มกว่าแล้วล่ะ บ่เห็นอาการเลยครับเด้อ บ่เห็นอาการเลยนี่เนาะ ผูกไว้นี่ละ เดี๋ยว ติดต่อเสือกนะครับพี่น้องเดี๋ยว ไปเบิ่งเดี๋ยวที่ย้ายหมองผูกไปพูดนะครับ บ่ให้มันติดถนนนะครับ ให้มันออกไกลๆถนนจักหน่อย ครับ เดี๋ยวติดตามชมฮะตอนผูกนะครับ ย้ายหมองผูกไปทางพูดนะครับ ครับผม ครับพี่น้อง ก็ผูกเรียบร้อยแล้วนะครับ สนุกก็ตามที่ได้ยินนะครับผมลองฟังเบิ่งครับ ที่แรกว่าสิเอาเสือกมาต่อนะครับ ผมก็เลยบ่ต่อนะครับพอดี เอามาผูกไกลๆให้มันไกล เวลาตกมันสิบ่ถึกตกถึกถนนนะครับ ผมก็เลยบ่ได้ต่อเสือกนะครับเพราะว่า ลักษณะ ลมมาเริ่มแห้งแล้วว่าการบ่ค่อยดีปานใดครับ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งกันตอนเช้าครับ เพราะว่าว่าวตอนนี้ ว่าวถอดหางนะครับ อาการบ่ค่อยดีปานใดครับ เดี๋ยวมาเบิ่งตอนเช้านะครับ มาลุ้นเบิ่งครับ เสียงสนุกก็ตามที่ได้ยินนะครับผม สวัสดีครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ พบกันตอนเช้าครับสวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าวันที่ยี่สิบสามเมื่อคืนหลังจากที่ปล่อยวาวไปนะครับ ผมก็เข้าไปในบ้าน ออกมาตอนเช้า อยู่คือเก่าครับพี่น้องนี่ นี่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  ดึงบักแข้งเลยบาดนี้ตอนเช้ามานี่ นี่วาวเสียกวาวอยู่นี่ ปีวาวเอียงเทแล่เทแล่แต่ว่าก็บ่ลงดอก ใช่ล่ะ นี่ นี่ครับ สนูหัวอะคริลิกนะครับ เสียบหูฟังเบิ่งครับ สนูหัวอะคริลิก ตัวนี้ถอดหางบ่ใส่หางเด้อ นี่บรรยากาศตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้านะครับ วันที่ยี่สิบสาม เขาเจ้าออกมาปล่อยงัว เอา นี่ล่ะ ตัวนี้ถอดหางด้วยกัน ตัวนี้ก็เป็นวาวสร้างตะ ใส่หาง ตัวนี้ เป็นวาวของไอดา <coughs> นี่ สนูหัวอะคริลิก ฟังเสียงเบิ่งครับพี่น้อง สอดแจ้ง เดี๋ยวเสียวลงมาให้เบิ่งครับว่าหัวอะคริลิกมันเป็นจั่งใด เป็นหัวสำเร็จรูปนะครับ เอาหัวแปะประกบกับใบได้เลย แล้วก็เจาะหูแล้วก็มัดเสือก ยมตี ตัวซีเต็งซีครับพี่น้อง ครับขออนุญาตเก็บวาวด้วยครับบานี้ นี่ครับ เชือกอันใหม่ เก็บไม้กากบาทมาแล้ว <coughs> จ้ะ ขออนุญาตติด อันนี้ก่อน เดี๋ยวเชียววาวให้ลงลงให้พี่น้องได้เบิ่งกันกันเนาะครับ มื้อนี้วันที่ยี่สิบสามนะครับ อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด ตอนเช้า บรรยากาศตอนเช้าครับ อีสานบ้านเฮา ครับกล้องไปอีก เขาเจ้ากำลังมาปล่อยกล้วยนะครับนี่ครับ เสียงสนุกกะยาน งัวตื่นนี่ดอกคุณ เอาเดี๋ยวเอาลงไปให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับว่า ใกล้ๆมันนี่เป็นจั่งใด ว่าบ่ใส่หางนี่ ขออนุญาตตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง เนี่ย เอา มาเบิ่งว่า ว่าวบ่ถอดหางว่าวบ่ใส่หางแล้วก็หัวอะคริลิก สนูลั่นซอดแจ้งอะเสียบหูฟังเบิ่งนะครับ ครับพี่น้องเดี๋ยวมาเบิ่งกันใกล้ๆครับว่าท่านเดี๋ยวลงนะครับ ครับ ไทยละนี่ โอ้มื้อนี้สอดแจ้งหลายดวงพี่น้องโอ้ย มาเบิ่งไกลๆนี่ยังหูจักว่ามันมีแลนวาวหลายดวง เอานี่ เบิ่งกันใกล้ๆนี่ล่ะ <coughs> นี่ผมปลูกไว้นี่ เอามาปลูกไว้มันนี่เชือกว่าหันตีจอนเข้ามานี่ทำนี่ล่ะ เอา นี่ นี่วาว ซูมให้เบิ่ง พอดึงไม้ไก่กับบ่บ่คอยแห้งมาได้ดอกสนุกก็ได้ หยุ่มตีบ่ หยุ่มตีหยุ่มเติด หรือว่าเป็นเสียง โต๊ดซีเต็งซีก็บ่แน่ใจกัน มันก็ดังไปทั่วเนาะ สนูหัวชิลิก เดี๋ยวลงมาให้เบิ่งว่าเป็นหัวชิลิกมันเป็นแบบใด หางบ่ใส่นะครับตัวนี้ หางบ่ได้ใส่ครับลืมหางครับเมื่อคืนนี้ <laughs> ก็เลยปรับแบบว่าบ่ใส่หางเลย เสียบหูฟังที่ได้ยินเสียงนะครับ นี่ครับ อยู่ใกล้ๆนี่ละอยู่บ่ไกลนี่ นี่อยู่ใกล้ๆนึงนี่ จอนเสือกเข้ามาแล้วเมื่อคืนนี่ปล่อยสอดแจ้ง อยู่จังหวัดร้อยเอ็ด นี่มองปลูก พี่น้องมาเบิ่งวาวไอ้แถวบ้านผมนะครับ อยู่ในหมู่บ้านนะครับแล่นกันหลายดวงนะครับ นี่ก็ถอดหางครับนี่ ถอดหางสร้างตะนะครับ ขึ้นดีคือกันครับอยู่นี่ ว้าเฮ็ดเขาทางคนดิคุณน่ะ สนูบอกไงบ่ใส่หาง ว้าวอยู่ประมาณสองเมตรเนี่ย สูตรสร้างตะ อันนี้ก็ใส่หางนี่นี่ใส่หาง ตัวนี้เปิดซองเด้อนี่เห็นบ่ เปิดช่อง หางบักเงาเลยพุ่นน่ะ สร้างตะ เพิ่นเรียนโอกหนาเพิ่นเรียนโอกหยังบุนี่ เพิ่นเรียนทาง ทางถุงปูนก็บ่รู้จักคือกัน บ่ได้มีแค่นี้นะครับพี่น้องพุ่นน่ะ ทางบ้านพูนเขาเจ้าเรียนแตะวาวคิงบินไหม เดี๋ยวผมซูมให้เบิ่งเด้อ นี่ เขาเจ้าเรียนวาวคิงบินแตะวาวคิงบินไหม พูนน่ะ เดี๋ยวมีอีกนะครับ เดี๋ยวมีอีกนี่ เพียกองกลุ่มเลยวาวคิงบินบักหลายดวง เอาเดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับ นี่ นี่ก็ว่าวเครื่องบินนะครับ อันนี้ก็ว่าวเครื่องบินนี่ เท่าที่นับได้มันก็หลายดวงเท่าครับนี่ พูดนะ นี่ ถัดขึ้นมาอีกนี่เอา ดวงนี้ก็ว่าวเครื่องบินอีกนี่ เอาเดี๋ยวผมสินับให้เบิ่งเด้อ หนึ่งดวง สองดวง สามดวง เอานับไหมนับไหม ได้ละ หนึ่งดวง เครื่องบินเฉพาะเฉพาะว่าวเครื่องบินนะ หนึ่งดวง สองดวงสามดวง มาทางนี้วันนี้ สี่ดวง เฉพาะว่าวเครื่องบินละสี่ดวงละ ห้าดวง หกดวง อันนี้บ่ได้มีตติ้งนะครับนี่แล่นอยู่ในบ้านครับ หมู่บ้านเขาเจ้าแล่นกัน เอา มาต่อทางของเฮาบัดนี้เอา ข่อยสิเอาวาวลงแค่คักแท้ๆละบาดนี้เอา หลังจากให้มาเบิ่งกันไกลๆครับว่าหัวอะคริลิกมันเป็นจั่งใด กลับมากลับกล้องมาคือเก่า อยู่ไสล่ะตัววาว ตัววาวอยู่ไสวะ โอ้นี่เห็นแล้วเนี่ย ครับ ฝีมือบ่ถึงบันไดครับ นี่ มาเบิ่งหัวอะคริลิกครับ นี่ครับ นี่สนูหัวอะคริลิก บ่มีหมองฟิวเลยสอดแจ้งบ่มีหมองใดแบบฟกช้ำอิหยังเลย สอดแจ้งเหมือนเดิม อันนี้ตัด ตัดไหมออกนะครับห้อยตัดไหมออก สองห้อง ไม่ใส่หาง สอดแจ้งคือเก่าสนูหัวอะคริลิก ลั่นทั้งคืนสอดแจ้ง เมตรห้าสิบนะครับสีดำ ขออนุญาตปลดเข้าแล้วครับ มาเบิ่งกันใกล้ๆ <coughs> ตั้งว่าวให้เบิ่งครับ นี่ ลักษณะว่าว ไม่ใส่หาง เมตรห้าสิบ ว่าวเก่าปีที่แล้วนะครับ ครับ สนูหัวอะคริลิก ถ้าเข้าล่องบา ขั้นสนู จอดแจ้งนะครับ หัวอะคริลิกนี่ที่เป็นหัวไอ้ สำเร็จรูปนะครับ ไอ้ห้อยเสือกนี่ห้อยตัดไหมนะครับ ห้อยตัดไหมออก ครับ ดังดีพี่น้องสอดแจ้งเลย บรรยากาศตอนเช้า อีสานบ้านเฮาแหละพุ่นแดดตะเวนขึ้นแล้ว เอา นี่แหละเบาก็ได้ ประมาณนี้เบา เป็นผ้าล่มประหลอดนะครับ ผ้าล่มประหลอด เดี๋ยวที่เจ็บเสือกนะครับป่านนี้ ขออนุญาตเจ็บเสือกครับ พบกันคลิปหน้าเลยครับเด้อ พี่น้องมีหยังเด็ดๆดีเอามาให้พี่น้องนะเบิ่งกันอีกครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ ครับ เดี๋ยวที่เก็บเสือกนะครับ กกิริยาท่าทางว่าจาบ่สุภาพ กราบขออภัยนะครับหรือว่าพกผิดพลาดประการใดก็ขออภัยครับขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาเบิ่งครับผม มีหยังก็แนะนำเข้ามาในคอมเมนต์ได้นะครับผมสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็ขอสวัสดีครับขอบคุณนะครับ ขอถิ่มภาพไปกับว่าวสร้างตะนะครับ ใส่หางกับบ่ใส่หางคือกันนะครับ นี่ อันนี้ถอดหางนะครับ อันนี้ใส่หางนะครับ อันนี้เป็นการแล่นว่าวในหมู่บ้านนะครับผมช่วงของ ฤดูกาล หลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิต ทางการเกษตรแล้วนี่ครับทุ่งนา มันก็ออกมาแล่นว่าวกันนะครับ เป็นช่วงหน้าหนาวครับ ช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนานี่แหละครับ เป็นช่วงแล่นว่าวนะครับผมของ ชาวอีสานทาง จังหวัดร้อยเอ็ดเอ้า เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ